โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผม COPUTA นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Ori and the Will of the Wisps นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมใหม่นะฮะเป็นเกมออกมาได้ เกือบ1ปีแล้วนะครับผมเป็นเกมแนว Adventure Action แล้วก็มี Puzzle เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับผม เอาล่ะฮะไปลุยกันเลยดีกว่าฮะว่าจะเป็นการผจญภัยแบบไหน New Game Easy Mode แล้วกันฮะ เดี๋ยวมันยากเกินไป ผมเล่นไม่ไหว จากที่ผมนั่งฟังมาเนี่ยผม ว่าเพลงมันเพราะมากเลยนะ เพลงแบบ อินกับธรรมชาติมากๆอ่ะ เอาเริ่มแล้วเหรอ โอเค โห การเคลื่อนไหวอะไร ค่อนข้างลื่นไหลนะ เดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย ตามไปเหรอ อ๋อถ้ากด X รัวๆ พวกเรา จะจดจำวันนั้นไปตลอด วิ่งไปอ้าววิ่งไปเอง เมื่อชีวิตใหม่ ได้มาถึง นีเบล นี่น่ารักจัง พวกเราตั้งชื่อให้หล่อนว่า คู เป็นนกฮูกสีม่วงน่ารักมาก เฮ้ย น่ารัก ไอตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย วาดรูป อุ๊ยนอนด้วยกันด้วย น่ารักจังเลยเดี๋ยวทำไมนี่มันหน้ามันอยู่เหมือนตัวร้ายเลยวะเดี๋ยวลักพาตัวเหรอ ตื่นตื่นสิ เอ้ายังไงเนี่ย อ๋อ เกิดอะไรขึ้นน้องหายไป ไม่มีอะไร เราทำอะไรบ้างเนี่ย สี่เหลี่ยม ไม่มีอะไรเลยนะฮะกดอะไรไม่ได้นอกจากกระโดด อ๋อ ฝึกบินเหรอให้น้องฝึกบิน เฮ้ยแต่เหมือนน้องจะ ปีกข้างขวาใช้งานไม่ได้ป่ะ อันนี้ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเหรอ โอเคหนอน เฮ้ย ขนลุก กลายเป็นหน้าหนาว แล้วก็ฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่า หลังหน้าหนาวก็ฤดูใบไม้ผลิน่าจะใช่นะ ท้องฟ้าได้เรียกหาเธอ โกมุแอนนารุก็ได้ยิน เสียงมันเหมือนกัน ใครคือโกมุแอนนารุนะ ไปแล้วไปเลย อ๋อเนี่ยบินไม่ได้จริงๆด้วย ปีกข้างขวาน้อง เหมือนกับ มันไม่มีขนอะ โอ้ยหงอยเลย ไปต้องไปง้อน้องก่อน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ มันหิ่งห้อยเลย โอ้แสงสวยมากเลย กลางคืนแล้ว คำตอบได้อยู่ในอดีต ฮะไปไหนอะ ขึ้นไปยังไงอะ โดดข้ามไปเหรอ นี่ไง ของขวัญชิ้นสุดท้ายของแม่เธอ อันนี้ขึ้นไงอะ ไต่ อ๋อ อย่างนี้ป่ะ ฮึบ หาอะไรอ่ะ ขนนก คุโระ ฟีเทอร์ ได้ ability ใหม่ด้วย ถ้าอยู่บนกลางอากาศ กด RT จะทำให้ ใช้เหมือนร่มชูชีพอะล่ะ ไหนลองสิ นี่ไง แล้วกลับไปหาน้อง นี่ เอาของมาฝาก ทำอะไรกันอะ ต่อปีกเหรอ น่าจะต่อปีกนะครับ ต่อแบบนี้มันจะบินได้จริงเหรอ เอาเฮ้ย เล่นเป็นน้องด้วย บินยังไงอ่ะ อ๋อโดดได้2ที เฮ้ย ไปต่อไม่ได้ ฮึบ นี่ ด้วยกันบนปีกคู่ใหม่ ท้องฟ้าอยู่แค่เอื้อม ไปเลย อ้าว ผมนี่ขนลุกเลย เพลงแบบ <laughs> โอ้ ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเพิ่งเคยเล่นเกมแบบนี้เป็นครั้งแรกนะ ส่วนใหญ่เล่นแต่เกมแบบ เกมยิงหรือ เกม MOBA อะไรอย่างเงี้ย เป็นครั้งแรกที่เล่นเกมแบบ adventure อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ รับชมความสวยงามของทิวทัศน์และก็เสียงเพลงนะฮะ อันนี้คือว่าถึงเกาะใหม่เหรอ โอเค เพลงเปลี่ยน แบบทันที พายุเข้าด้วย เอ้ยเดี๋ยว อันนี้เกาะเดิมนี่ ใช่ไหม มันมี น้ำตกไหลลงมาด้วย น่าจะเกาะเดิมไหม แปลกๆ โอเค ล่วง เฮ้ย แยกจากกันด้วย เอ้า ขนนกปลิวไปไหนอะ ถูกแยกจากกันโดยพายุฝน และเรื่องราวของเราก็เริ่มขึ้น นี่คือเริ่มแล้วสินะ อยู่ที่ไหนเนี่ย มีเรียกหาด้วย Ink Water Marsh บึงน้ำหมึกเหรอ นี่อะไรอ่ะ เอ้ย Life of อ๋อ เพิ่มพลังชีวิต อ๋อ นี่ไง ข้างล่างมีพลังชีวิตอยู่3อัน แล้วฝั่งนี้มีอะไร เฮ้ยอะไรอะ ตัวอะไรอะโดนได้ไหม ก็อยากหัวมาริโอเอาไม่ได้โอ๊ยเดี๋ยว เสียเลือดฟรีๆ ไม่น่าสนเลย เขาเอาเลือดอีกได้ไหมเนี่ย ขอเลือดหน่อย นี่สีเหลือง Small Spirit Light Container สามารถเอาไว้แลกเปลี่ยนกับ สิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรได้ ไอเทมและของอัปเกรดล่ะ ได้เลย เฮ้ยมันลงไปข้างล่างได้ด้วยนะเมื่อกี้เฮ้ยไปยังไงอะ ไปไม่ได้ทางตัน โอ๊ยล่วง อันนี้ขึ้นได้ไหมอันนี้ก็ทางตันนี่ น่าจะต้องหาอะไรมาตี กดลงกับ A เพื่อ ลงทะลุไปเหรออ๋อนี่ไง นี่ไงเลือดใช่ไหมใช่จริงๆด้วยอันนี้ไปไหน ทำอะไรอ่ะ มันเหมือนมีป้ายด้วย อะไรเนี่ย อ๋อข้างล่างนี้หรือเปล่า ฟึบ ฟึบเฮ้ย เดี๋ยวนี้อะไร เฮ้ยมีไฟด้วย กด X เพื่อเก็บ เฮ้ยอย่าบอกนะเอานี่มาตีน่ะ นี่ไง โอ้โหโอ้โห โอ้โห เวลาตีแล้วจอยสั่นนี่มันได้แรงจริงๆอันนี้ คีย์สโตนอันนี้เหมือนอ๋อต้องหากุญแจเหรอ น่าเป็นประตู เข้าไปทางซ้ายฮะไม้นี้ โอ้โหมันจริงเลยว่ะ ตัวระเบิด อันเนี้ยฟันได้ไหม ไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ น่าจะได้ แล้วก็ปีดเฮ้ยมันไม่มีใครอยู่ด้วย อันนี้ฟันได้ไหมเนี่ย เฮ้ยฟันไม่ได้ โอ๊ย ไป น่าจะต้องข้ามไปนะฮะ ฟึบ คุยกับ ทอล์ก ชื่ออะไรเนี่ย
Ayotangelo Lujik.
เจ้าเป็นตัวอะไรเนี่ยไม่ใช่โมกิอย่างแน่นอน
Turan. Atan.
ไม่ได้มาจากนิเวนใช่ไหม ฉันได้ไปเยี่ยมดินแดนต่างๆไม่ว่าจะใกล้หรือไกล แต่ไม่เคยเห็นใครแบบเจ้ามาก่อนเลย ข้ามทะเลมาสินะ
Ani Nugsam. <laughs> Onok Mira.
ช่างเหอะ ฉันชื่อท็อก เป็นนักพเนจรในแถบนี้
Yotona Nush. Narakutin.
ฉันกำลังหลบภัยจากพายุนั่น
Jinshelo Tush Atan.
แต่ถ้านายอยากไปไกลกว่านี้แล้วก็ นายจะต้องผ่าน ประตูวิญญาณที่อยู่ตรงนั้น
Oh, he gets. Yes.
เจ้าจะต้องมีคีย์สโตน2อัน อ๋อ ประตูเมื่อกี้แน่เลย บังเอิญว่าฉันมี1อันในกระเป๋า แล้วก็มีอีก1อันอยู่ในถ้ำทางตอน ทางเวสที่ตะวันตกหรือตะวันออกอะตะวันออกปะตะวัน ช่างเถอะ
Isoke Nanush. Ah, Mira.
แต่การที่จะได้มานั้น จำเป็นต้องใช้คนที่ ว่องไวกว่าตัวฉันมาก เจ้าว่าไง ก็คือ เราเร็วไงฮะ นี่ไง Mission Key ไปหากุญแจทางตอน ทางเวสอะไม่รู้ทางไหนนะ ทางซ้าย เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรด้วย เลือด หยิบทำไมเลือดเต็มแล้ว เฮ้ย ที่ตีได้นี่ แหม ไม่เนียน เฮ้ย มา โอ้โห โคตรมันเลยว่ะ โอ้โห กระเด็น ฮึบ ลบ เอ้ย อย่า โอ้โอ้ โอ้ย ไม่เป็นไร มีเลือด1อัน เหมือนรู้ว่าจะโดนแน่นอน อันนี้ตีได้ไหมตีได้ โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ มิตรหรือศัตรูศัตรู โอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว โอ้ย พวกไหนเนี่ย โอ้โห อ้าว แค่นี้เหรอ อ้าว ไอ้โจ ก็นึกว่าจะเก่ง โอเค ไฟดับแล้วฮะ อ๋อ อ๋อ นี่ไป อ๋อ โอ้โห กระโดดมาก็ได้เลย ก็สงสัยอยู่ว่าขึ้นยังไง โอเค ปีนไปเลยฮะ ชึบ เดี๋ยวทางไหนอะอันนี้ป่ะ ไม่อันนี้แหละ keystone นี่ไง ไม่ใช่ keystone show the keystone to talk เดี๋ยวเรากลับทางนี้ใช่ป่ะ ทางนี้ไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้ไม่ได้ไม่มีไฟ ไอ้ตรงไหนอะ อ๋อทางกลับไป
Oh, yoton nanush.
กลับมาแล้วเหรอ
Oh, mira.
แล้วนั่นก็ keystone
Onog mira.
นี่ไงอีกอันนึง ฉันเป็นนกที่รักษาคำพูดใช่ไหมล่ะ
Eza uji. One. Onog.
ในที่สุด ฉันก็สามารถ ไป ที่สิ่งอัศจรรย์ที่หายไปของนิเวน ก่อนที่ ฉันจะเสียมันไปอีก
<laughs>
อะไรอ่ะ
Ani nugsam.
และเจ้า ก็ทำในสิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่เถอะ โชคดีนะ ได้ keystone มาแล้วครับ ตอนนี้เรามี2อันแล้วเราไปเปิดประตูทางขวามือได้แล้วนะ เดี๋ยว เดินไม่ได้ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอยู่ทางขวามือเนี่ย ต้องปีนขึ้นไป โอ๊ยโอ๊ยอย่า เดี๋ยวมันดักทางขึ้นผมอะขึ้นไม่ได้ ขึ้น ไปเร็ววิ่งไปเร็ว เฮ้ยชิบหายแล้วตัวอะไรวะน่ะ หมาป่าสี่ตา อันนี้ไปไหนอะอันนี้คืออะไรอะ ทางตันเหรอ ประตูมันอยู่ทางขวาเอ้ยผมโดนอีกแล้วเดี๋ยวแปลกๆจะตายแล้ว ใส่ keystone ใส่ keystone โอเค เมื่อกี้เสียงเปิดประตูเหรอเหมือนเสียงหมาป่าเลย ลงน้ำตายไปเนี่ยไม่น่าตายนะผมว่า อ๋อมีหลอด โอเคมีเลือดไหมข้างล่าง ไม่มี อ๋อ ตรงนี้มีให้หนึ่งผลในงาน อันนี้ไปไม่ได้ ต้องใช้ไฟ เฉย อะไรชิปหายแล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว กูไม่อยู่ละเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเจ็บมาก อย่าพึ่งโอ้ย หยิบไฟขึ้นมาหยิบไฟขึ้นมาสู้มัน สู้มัน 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 ถอยโอ้โหโอ้โหตีแรงมากเดี๋ยวโอ้ย ตีเอ้ยชะงักไป เดี๋ยวโอ้ย ตีอ๋อต้องตีชะงักนี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว นี่อ๋อผมรู้แล้วต้องสู้ยังไงนี่ไง โอ้ย นี่ต้องมาแอบอยู่ตรงนี้แล้วก็ตี โดนไปดี โอ้โห โอ้โห ไอจังหวะโผล่เมื่อกี้ดิ สะดุ้งเลย ต้องวิ่งไปเหรอ เฮ้ยอันนี้มีทางขึ้นไม่ ได้แอม โอเค เมื่อกี้ตั้งใจรีเลือดเฉยๆฮะ แบบรู้แล้วไงแบบเลือดเหลือน้อย ตรงนี้มี ต้องหาอันใหม่เหรอโอ้โห ลงได้ไหมเนี่ยลงไม่ได้เป็นกระดูก เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อตัวที่ปลุกเราใช่ไหม เดี๋ยวข้างล่างไปไหนอ่ะข้างล่างไม่ได้เลือดเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยต้นไม้แล้ว อันนั้นคืออะไรอ่ะเหมือน ประตูวาร์ปเหรอ เหมือนประตูวาร์ปเลย เฮ้ย เอาไม่ใช่ประตูวาร์ปไม่ใช่ประตูวาร์ป เมื่อกี้อะไรนะแสงแห่งโบราณได้ตื่นขึ้น นารุและ กูโมะ ได้ค้นหาตลอดทั้งคืน อ๋อสองตัวนี้คือ อะไรนะชื่ออะไรนะ ผมลืมไปแล้ว ชี้อะไรอ่ะ อ๋อ อยู่คนละเกาะกันนี่ เมื่อกี้เหมือนเขาชี้ไปที่เกาะที่เราอยู่นะฮะ เฮ้ย เรา โอ้โห มารุมกันเต็มเลย เธอไม่เหมือนคนอื่น อะไร ต้นไม้จำคุณได้ มันแชร์ memory กับคุณ แชร์ความทรงจำกับคุณเหรอ อะไรเนี่ย Spirit Age ได้พลังใหม่ สามารถ assign เป็น combo เหรอหรือยังไงอ่ะ ใช้แสงสิ พวกเราอยากเห็นมัน ใช้ไงอ่ะ X Y B อ๋อ ก็คือใส่ได้3อาวุธอย่างนี้เหรอ ตอนนี้เรามีอาวุธ เฮ้ย โคตรเท่ โห นี่ แต่ว่าน่าเสียดายนะฮะ ก็ต้องจบไปสำหรับ part 1สำหรับเกม Ori and the Will of the Wisps นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ